คือเหมือนกับว่าโปรเจกต์เนี้ยเป็นเกี่ยวกับเสื้อผ้ากีฬาโดยตรงนะคะ ซึ่งมินิตามีความผูกพันกับเสื้อผ้ากีฬา เพราะว่าคุณพ่อชอบมากเลยค่ะ ก็เลยแบบเหมือนกับว่าได้เรียนรู้มาจากนั้น แล้วพอมีโปรเจกต์เนี้ยค่อนข้างจะใหม่สำหรับมหาวิทยาลัยค่ะ นิตาก็เลยเลือกที่จะร่วมกิจกรรมนี้ แล้วพอได้เข้ามาก็ได้ทำงานกับ Supersports นิตาก็เลยตัดสินใจเข้าร่วมค่ะ
ก็คือในการออกแบบนะครับปกติแล้วเราจะเริ่มจากการที่หา inspiration ก่อน แล้วก็มาหาคอนเซปต์ค่ะแล้วแต่ว่าในการออกแบบเชิงพาณิชย์อย่างเงี้ยคือเราต้องคำนึงถึงความต้องการของผู้บริโภค
เราก็เลยไป research เทรนด์นะคะของแฟชั่น เทรนด์แฟชั่นต่างๆ มาผสมผสานแล้วซึ่งเราอะไปเห็นเทรนด์แฟชั่นที่เป็นเกี่ยวกับหนัง ซึ่งมันสามารถเข้ากับผู้บริโภคได้ค่ะทำให้เราเลือกซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยมาเป็น inspiration ค่ะ
คอนเซปต์เริ่มแรกเลยเริ่มจากคำว่า sustainable คือความยั่งยืนค่ะเราก็เลยคิดว่าความยั่งยืนอะไรที่จะตอบโจทย์เสื้อผ้ากีฬา เลยเห็นว่า ในช่วงเทรนด์ของปีนี้ปีหน้าประมาณนี้จะมีเทรนด์เกี่ยวกับหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่คนส่วนมากจะสนใจ
คือเราได้ทำเกี่ยวกับ Training Category อะค่ะ แล้วเราก็เลยคิดว่ามีฮีโร่ตัวไหนบ้างที่จะเหมาะกับ category นี้
ทำให้คิดว่าหนังเนี่ยเป็นเทรนด์ที่เข้าถึงผู้บริโภคได้ง่ายสุดค่ะ ซึ่งถ้าเราใส่เสื้อผ้าของเราเนี่ยที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่เราก็จะเหมือนกับเราได้ช่วยโลกนะคะ ใส่เสื้อผ้าเราก็เหมือนได้เป็นซูเปอร์ฮีโร่ค่ะ Innovation หลักก็คือผ้าที่มีความ ระบายอากาศได้ง่ายค่ะ
ในอดีตอะค่ะเราจะมองเห็นว่าเสื้อผ้า training อะค่ะมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีลูกเล่นอะไรมากอะค่ะหนูก็เลยเลือกเอา innovation นะคะมาปรับใช้ในเสื้อผ้า training อะค่ะอย่างเช่นการใส่ reflect การใส่ hidden ซิลิโคนเข้าไปในตัวของดีไซน์เสื้อผ้าค่ะเพื่อให้สร้างความแตกต่างกับเสื้อผ้าในอดีตนะคะที่เคยมีมาค่ะ
จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้AR ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ปัจจุบันคนนิยมใช้กันมากขึ้น แล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของ คนรุ่นใหม่ที่จะสามารถแบบว่าใช้นวัตกรรมนี้ถ่ายรูปของตัวเองทำให้เกิดแบบว่าลวดลายต่างๆที่สร้างสรรค์ขึ้นมาเนี่ยค่ะสามารถนำไปลงโซเชียลมีเดียเพื่อสร้างความแตกต่างและสร้างแบบ character ให้กับตัวเองได้มากยิ่งขึ้น
ความยากของโปรเจกต์นี้นะคะคือที่ผ่านมาค่ะตอนที่เราเรียนรู้ขั้นตอนการทำงานนะคะการออกแบบของมหาลัยเนี่ยเราออกแบบเสื้อผ้าที่เป็นแฟชั่น
ซึ่งมันตอบโจทย์ศิลปะ แล้วก็ตอบโจทย์เรา แล้วก็ตอบโจทย์ความสวยงาม แต่พอเรามาทำเกี่ยวกับเนี้ย มันเป็นเหมือนกับการตอบโจทย์ธุรกิจด้วยค่ะ ก็เลยค่อนข้างยากที่เราจะต้อง research การใช้งานจริงของผู้บริโภค หรือว่าความต้องการของลูกค้าที่เลือกซื้อเสื้อผ้าเรา บอกกับความน่าสนใจต่างๆที่ เป็นเกี่ยวกับรายละเอียด detail ของเสื้อผ้าค่ะ
ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้นวัตกรรม ซึ่ง นวัตกรรมที่จะแบบลงตัวกับประเภทกีฬานั้นๆนะมันมีค่อนข้างน้อย แล้วก็เจาะจงในประเภทกีฬา ก็เลยเป็นอะไรที่ยากที่จะต้องหาความลงตัวค่ะ
ประโยชน์และความเป็นไปได้ของเกี่ยวกับงานสาย sportswear นะคะ นิตาคิดว่าในระหว่างการทำงานเนี่ยนิตาได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับสาย sportswear มากค่ะ ทั้ง ได้รู้จักโรงงานที่ผลิตเสื้อผ้า แล้วก็โรงงานที่เขาขายผ้าอย่างเงี้ยค่ะ การที่จะหา detail ต่างๆอะ มาประกอบให้เป็นชิ้นชิ้นหนึ่งอะค่ะ วิธีการคุยกับช่าง วิธีดีลงานกับช่าง pattern ก็ได้รับความรู้พวกนี้มาเยอะมากทำให้นิตาสามารถต่อยอดเกี่ยวกับเสื้อผ้า sportswear ได้อย่างรวดเร็ว
อย่างที่เห็นได้ชัดคือ connection ในการติดต่องาน คือมันจะทำให้เรารู้อะค่ะว่าเวลาที่เราทำงานเนี่ยเราถนัดเรื่องอะไรบ้าง เราถนัดด้านไหนของการทำงาน มันจะสามารถทำให้เราอะค่ะเป็นตัวเลือกของเราในการไปทำงานจริงๆอะค่ะว่าเรา ถนัดในการทำงานแบบไหน
เป็นโอกาสที่เราได้ทำงานที่ เรายังไม่เคยทำมาก่อน แล้วก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะทำได้ มันเป็นอะไรที่ คิดว่า เหมือนเป็นการแบบก้าวข้ามความสามารถของตัวเอง เป็นอะไรที่ เรา ไม่คิดว่าเราจะทำออกมามันทำได้ดีอะค่ะ ก็เลยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่า เนี่ยเป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่ความรู้สึกแบบนี้ มันอาจจะไปเกิดกับ การทำงานอื่นๆอีก ซึ่งเหมือนเป็นการแบบ ตั้งเป้าหมายแล้วก็ทำเป้าหมายนั้นให้สำเร็จ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณซูเปอร์สปอร์ตและมหาวิทยาลัยกรุงเทพและคณะอาจารย์ทุกๆท่านนะคะ ที่มีส่วนร่วมในการให้คำแนะนำในการทำโครงการนี้ให้ลุล่วงไปได้ด้วยดี ขอบคุณค่ะ